สี่ ครั้งที่สี่
นี่เราจะป้าแล้ว
ครั้งที่สี่ของการรักษานะครับ เกี่ยวกับ หมอนรองกระดูก เกี่ยวกับระบบกระดูกนะครับ การเดิน ชาเวลายืน เวลายืนนี่จะ
สั่น
สั่น นะครับ ยืนนานไม่ได้ก็จะทำให้ล้มหมดขาหมดแรงใช่ไหมครับ อืม
อืม สั่น
อืม
ลม
ครับ
แต่ตอนนี้ยังเดินได้ก่อนก่อนก็ไม่ได้เลย
การรักษาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ตอนนี้ครั้งที่สี่นี่
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับ ดูในแม่อ้วนลองยืนดูครับแม่อ้วนลองยืนดูครับ
ก่อนยังข้าวตรงนี้
อ่า ครับ
อืมก่อนเท้าไม่ได้ต้อง จับ
อืม แม่อ้วน อันนี้แม่อ้วนยืนนะครับ ท่านี้นะครับ เมื่อก่อนอะ
เมื่อก่อนอยู่นี่นะ
ขาขาตรงขาเนี่ยจะไม่ลง จะไม่ลงพื้นแบบนี้
อ่ะ ใช่
ไม่ลงอ่ะ
นะครับ เมื่อเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้
นั่งนะ
ที่ครับ ที่เห็นตอนแรกอ่ะอ่าครับ อืม
ขาไม่มีแรง
เดินไม่ได้เลยแหละต้องคอยจับจับ
ครับ
จับ
มันเหมือนกับเส้นมันจะตึงอะครับ
เหมือนแม่
อ่าแบบเนี้ย มันจะอยู่แบบเนี้ย แบบเนี้ย มันก็เนี่ยมือก็จะหงิกแบบเนี้ยเหมือนคนแบบนี้เลยครับ
อ่า
มันจะแข็งไปเลย แข็งเป็นหุ่นไปเลย ครับ
ไปอยู่บ้านเดินอย่างนี้เลยนะปัดตรงนี้
อืม
ในบ้าน น่าเดินในบ้านนะ
ทีนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งที่สี่เดี๋ยวแม่อ้วนเดินดูให้หน่อยนะครับ เดิน เดี๋ยวเดินดูมา ลองปรับดูนี่ครับ ค่อยๆเดินแบบเนี้ย มือไพล่หลังเดินนะครับ อ่ะ เอาเดี๋ยวค่อยๆลุกนะครับ
เดินตามเอ๊บ
อ่า
แถวก้อนข้าวนี่ไม่ได้นะ
ครับ แม่อ้วนลองก้มดูครับ เอามือก้มไปไปแตะพื้นอ่ะ เหมือนกับที่เราบริหารกันนะครับ เอานะครับ อ่า แอนเย็นอ่า
ไม่ถูกยังไม่ถูก
อ่าครับ อ่า ค่อยๆก้มลงครับ
กลุ่มไม่ทำว่ามือทำเนี่ยวะ
ครับ อ่า อ่า ครับ
เออ และตึงสุดยอดเลยแหละ
อ่า อันนี้หนึ่งท่านะครับ ที่ ที่เราปรับกันอยู่ นี่ตอนนี้ก็ยืนก็ก้มลงได้แล้ว
เออผมพอได้แล้วนะ
<coughs> นะครับ
เจ็บไหม หืม ไม่เจ็บ
อ่าปุ๊บ นะครับ ทีนี้มาเราจะมาเดินกัน เราจะมาเดินกันนะครับ ว่าค่อยๆเดิน เราจะปรับดูว่าความคืบหน้าของการรักษาจะเป็นไงใน ในท่าในการนวดรักษาครั้งที่สี่
เห็นบอกมันหนักตัวมันเดินไม่ไหว
เออท้องมันจะนักท้องนะท้องแต่ท้องมันสุด
ครับ
เดินนะ
ยอด
อืม
เออพอเดิน ตั้งจิตอธิษฐานเดินเออ
อืม
แม่ขาช่วยขาช่วยกระปูอะไรก็
ครับ อืม สังเกตว่าแกจะเดินเต็มเท้าลงครับ
อืม
เมื่อก่อนนี้ไอ้ที่นะครับข้างขวา จะไม่ลงพื้น
ตะแคง
เออจะตะแคงแบบเนี้ยนะจะจะ จะจะจะเป๋ออกไปเลย นะครับ เนี่ย เมื่อก่อนจะฝ่าจะฝ่าเท้าจะไม่ลงเต็มพื้น ทีนี้อันนี้ตอนนี้ลงเต็มพื้นแล้ว
ใช่
นะครับเนี่ย นี่คือข้างหน้านะครับทีนี้มาดูข้างหลัง ในการเดินนะครับ
ลูกสาวก็เห็นแม่ก็เดินได้มั่งก็ดีใจเลย
ครับเนี่ย จะไม่ จะไม่เก เท้าจะไม่เกนะครับ โอเค ครับนี่คือ
ว่าเดินรอบบ้านเนี่ย
อืม
เจ้าก็เดินรอบบานเนี่ยฉันก็นอน
ว่าหมอ
แม่ก็นอนอยู่เนี่ยหลับ
ครับ
ก็เดินรอบบ้านเนี่ย
อ
ว่าหมอื
ม โอเค
ว่าตึงหายไปไหนวะ
ก่อนนี่เดินไม่ได้เลยนะ
ครับ
ต้องหาอะไรหน่อย อันนี้ยัง
อันนี้ฝ่าเท้าแกลงเต็ม มาวันแรกอะมาวันแรกครั้งแรกเท้าข้างเออข้างข้างขวาเนี่ย
เดินตุปัดตุเป เดิน
แกจะไปอย่างเงี้ยแล้วข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป๋ออกไปแบบนี้แล้วขาข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้
อืมอืม
เนี่ย เนี่ยจะเดินแบบนี้
อ่า
แล้วก็จะเดินแบบนี้นะครับก็เดินแบบนี้
อ่า แล้วพอเดินไปนี่พลิกเลย
อ่า เนี่ยมันจะไม่ให้ปวดได้ยังไงนะ
พลิกลงเลย
อืม
แล้วทำไมแล้วสังเกตว่าขาแล้วทำไมมันมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานอนอ่ะ
ใช่
ปกติขาคนจะตรงแบบนี้นะครับ อืม